อร่อยครับใบหญ้าครับ เช้าเช้ากินใบหญ้ากับน้ำค้าง แทนข้าวว่างั้น น่ะ ถึงว่า Teddy มาชอบนอนตรงนี้ มันมีหญ้าเนาะ หญ้าแบบนี้แกชอบกินเหรอ มันอร่อยเหรอ แกมาชอบนอนกินตรงนี้ทุกวันเลยอ่ะฉันก็สงสัยอยู่ นอนกินหญ้าว่างั้น ฮะ อย่าบอกนะแกกลับชาติมาเกิด สมัยก่อนชาติก่อนแกเป็นวัวหรือเปล่าเนี่ย ชาติก่อนเป็นวัวเปล่า กลับชาติมาเกิด เออ เป็นได้ หนูกลับชาติมาเกิดอะครับแม่ <laughs> กินหญ้าโชว์เลยนี่แม่ดูนะกินได้เห็นไหม เออ แม่ดูเลยนะมันกินได้มันอร่อยมันหวานกินหญ้ากับน้ำค้างตอนเช้าอ่ะ มันจะมีพลัง มันจะทำให้มีพลังทั้งวัน นี่แข็งแรงด้วยแม่ดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ดอกหญ้าใบหญ้า แม่ต้องกินตอนเช้าเช้าเนี่ย Teddy กินให้ดูเลย กินโชว์ว่างั้น สงสัยอยู่แกชอบมานอนตรงนี้ แกมากินหญ้านี่เอง จะหาว่าโม้นะแม่น่ะเห็นไหม หนูไม่ได้โม้นะกินโชว์เลยแม่ดู กินให้ดูเลย กินให้ดูเลย นอนกินหญ้าโชว์ ลอย มันชอบธรรมชาตินะ Teddy เนี่ย